เด็กน้อยเกินไปผู้ปกครองดูแลด้วยนะครับ กรณี กรณีที่ตกจากน้ำเนี่ยโอกาสที่จะโดนเครื่องเล่นนะครับทับนะครับ อันนั้นมามาน้องน้องมากับพี่ชายเหรอครับลูก
แจ้งด้วยให้พี่ตัวใหญ่เขาประคองเด็กเด็กไปด้วย
นี่ครับคนคนนี้มาน้องคนนี้มากับใครครับ
อันนี้ใช้ไม่ได้หรอครับ
ระมัดระวังนะลูก อย่างเงี้ยนะครับผู้ปกครองไม่มาก็ปล่อยตามยถากรรมแล้วเนี่ย อันนี้นี่ถือว่าเสี่ยงเลยคนแรกเลย เสี่ยงเลยเข้ามากับแค่พี่ชาย นะครับ
เดี๋ยวเราต้องไปทำใหม่เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูได้ครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสั่งเซตใหม่คือ
ดีครับดีครับ
ผู้เล่นที่ว่าตัวใหญ่ๆเราจะสลับกับตัวเล็ก
ดีมากเลย ดีครับดีครับคือถ้าเป็นไม่ได้พ่อแม่เขาต้องลงมาแล้ว อย่างเงี้ย
ๆสงสัยกลัวแดด
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว อย่างเงี้ยต้องสกรีนครับอันตราย กรณีแบบตกจากเครื่องเล่นแล้วโดนเครื่องเล่นทับอ่ะ ไม่รู้เลยครับเนี่ยเล็กเกินไป
เล็ก
เล็กเกินไป
เดี๋ยวให้พี่เขาช่วยประคอง
ครับครับ ผมเคยเกือบจมน้ำครับกล้าอย่างเดียวไม่พอนะครับตาย <laughs> น้ำเนี่ยตาย กล้าอย่างเดียวไม่พอ ตอนนี้ครับวันนี้ยี่ห้ายี่ห้าคนครับรอบนี้ยี่ห้าคน เทศบาลเมืองพะเยานะครับงานป้องกันแล้วครับแล้วก็ทีมงานจิตอาสานะครับ งานปาร์ตี้อีเวนต์นะครับ อบจนะครับนะครับโดยหัวหน้าทีมก็เป็นตอนนี้ก็เป็นอบจนะครับแล้วก็ ครับ กับกิจกรรม
น้องน้อง
Funning Park
แจ้งอาสาด้วยดูให้เด็กที่เล็ก
เด็กๆเล็ก
ไอ้แจ้งอาสาด้านหลังอ่ะบอกให้ดูเด็กที่ตัวเล็กๆด้วย อาสาอาสา บางทีเขาปล่อยมันเล็กเกิน
เล็กๆเกินครับจริงๆไม่ไม่ปล่อย